ขอเจริญพรเด็กๆทำกระจกแตกก็จึงบอกว่าไม่เป็นไรลูกหนูไม่ได้ตั้งใจแต่อะไรที่มันผิดไปแล้วก็คือผิดไปแล้วก็เหมือนกับการเขียนคำผิดลงไป เมื่อเขียนคำผิดลงไปแล้วจะทำยังไงดีเด็กๆก็บอกว่าเมื่อเขียนคำผิดแล้ว ก็ ใช้ลิควิดลบสิครับ ก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆลิควิดเนี่ยมันลบคำผิดหรือว่ามันกลบความผิดไว้ครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์เนี่ยสอนไว้ว่าลิควิดไม่ได้ลบคำผิดแต่ลิควิด กลบความผิดไว้เฉยๆคำว่าผิดยังเห็นชัดเจน เพราะความดีก็เหมือนกับการที่เราได้ทำดีและมันรู้สึกว่ากลบกลบสิ่งที่ไม่ดีที่ฝังอยู่ในใจที่เคยผิดไว้ แต่ก็ยังดีเพราะว่าความดีที่ทำลงไป มันก็เหมือนกับลิควิดที่ทำให้เกิดช่องว่าง และทำให้เกิดพื้นที่สีขาวจะได้เขียนคำว่าถูกลงไปใหม่แต่ก็ต้องยอมรับด้วยหัวใจว่าคำว่าผิดมันยังอยู่ สิ่งผิดมันยังเป็นอดีตที่ยังอยู่ในความทรงจำแต่ไม่จำเป็นต้องจำทำความดีกลบไว้แต่ถ้ากลบไว้เฉยๆและไม่เขียนคำว่าถูกคือไม่หมั่นสร้างความดีต่อเติมไปอีก ก็ไม่สามารถจะบรรลุวัตถุประสงค์ได้เหมือนกับนักเรียนนักศึกษาเมื่อเขียนคำผิดและถ้านำคำผิดไปส่งครูบาอาจารย์ยังไงเสียก็ต้องสอบตกถ้าอยากสอบผ่านก็ต้องใช้ลิควิดลบและเขียนคำว่าถูกลงไปการเก็บหน่วยกิตการศึกษาจึงถือว่าสำเร็จได้ วันนี้ธรรมะกับข้อคิดของกระจกแตกว่าสิ่งใดที่ผิดก็ผิดไปแล้วลิควิดไม่ได้ลบคำผิดเพียงแค่กลบเพื่อให้เกิดพื้นที่สีขาวจะได้เขียนสิ่งที่ดีๆและคำว่าถูกลงไปชีวิตสามารถเริ่มต้นได้ทุกวันเช้านี้ขอเริ่มต้นทำความดีเพื่อความดีขอเจริญพร